รถเร็ว 171 นะครับกำลังเข้าสถานี Banpong วันนี้มาเกือบตามเวลาเลย 5216ทำขบวนนะ
ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานี Banpong นะครับโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือ และระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงขบวนรถด้วยครับ ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานี Banpong นะครับโปรดใช้บันไดขึ้นลงทางด้านซ้ายมือ และระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงขบวนรถด้วยครับ โดยสารที่ทางชาลาเพื่อนะครับรถเร็วขบวนที่171รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางทาง Krungthep Apiwat ปลายทางสถานี Su-ngai Kolok ครับ รถเร็วขบวนที่ 171 นะครับเมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟจะมีโอกาสให้ทุกท่านอีกขอขอบคุณครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศ ขบวนที่ 40 อยู่รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานีสู่ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่262อยู่รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานี Suan son pradipath สู่ปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองประดุกคลองบางตาลพงบ้านเหนือเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสาร
เบอร์45วันนี้ได้แดวู2โต้นะฮะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่31และ45จุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat สู่ปลายทางสถานี Su-ngai Kolok และ Padang Besar ค่ะ ราชบุรี เพชรบุรี หัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอบคุณค่ะ